ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เร่งเก็บของครับ เดินทางต่อครับ มื้อแลง เราเจอกันที่ โรงเรียนบ้านหัวช้างนะครับตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งเก็บของครับ เดินทางต่อครับ ระยะทางก็ประมาณ 6-70 โลครับบ่ไกลครับพี่น้อง ทีมงาน ก็เริ่มทยอยออกไปกันเกือบเบิดแล้วครับ เหลือแต่ทีมเวทีครับเป็นทีมสุดท้าย ที่กำลังเร่งเก็บเวทีครับ ทางวัดก็กำลัง เร่งเก็บของ มื้อนี้เพิ่นก็จะมีการถวาย กฐินนะครับกฐินแล้วก็มีรถแห่นำในหมู่บ้านทางหมู่บ้านเพิ่นนะครับ ทีมเราก็เร่งเก็บของเดินทางต่อ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับก็ อีกบ่นานครับขณะนี้ก็เวลา8โมงกว่าเกือบ9โมง8โมงกว่าๆครับ ก็เริ่มขยับรถขยับลา ก็หลังจาก จบ งานร้อยเอ็ดมื้อนี้แหละครับก็เจอกันครับบ้านจานตำบลจานนะครับบ้าน อีหลาน้อยนะครับ ก็ต้องรอดูคำสั่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่ครับ แต่เบื้องต้นในรายการในโปรแกรมก็ลงมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นครับว่าสภาพพื้นที่สิเป็นแบบใดสิเข้าได้บ่สิไปมาจั่งใดครับรอลุ้นเลยครับพี่น้อง กะ อย่าลืมครับ มีบัตรกลุ่มปิดนะครับ บัตรกลุ่มปิดทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับ สามารถ ชมเลยปะทะ วงหนึ่งวงสองครับ ปะทะกัน หันหน้าเข้าหากันหรือแบบใดก็รอชมรอลุ้นเลยครับ ม่วนมันแน่นอนครับ สนุกสนานแท้ มาลุ้นกันครับด้วยความสวยงามของเวทีครับ คนละแบบคนละอย่างครับ คนละสไตล์เลยครับ มาลุ้นว่า โชว์จะออกมาแบบใด จะทำเพิ่นสิเฮ็ดทำการแสดงเฮ็ดแบบใดครับ รอลุ้นรอชมครับ นี่ครับงานทางวัดก็กำลังเตรียมการนะครับ ทีมงานเราก็เตรียมพร้อม เก็บของเร่งเก็บของเตรียมเดินทางนะครับ เริ่มรื้อด้านข้างรื้อนั่งร้าน อย่าได้ เบิ่งแห่งแต่ไล่ทำทายอยู่เพิ่มให้มันไล่ตืมเด้อ งาใหม่งาไล่ก็ เต็มข้างรถแล้วครับ โอ้ยตำหน้าตำหลังตำซ้ายตำขวาอยู่บัดนี้ ฮะ หิวข้าวก็ไปซื้อไก่ย่างมากิน ก็ยังกินไปแล้วว่างหันเนี่ย มื้อวานโดนบ่ได้กินข้าว
เมื่อวานเมื่อยแฮง
เพิ่นว่าลูกพี่เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับอาบน้ำมาฮอดอยู่รถเห็นแต่ผงขอหลออยู่เลย <laughs> เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนเพิ่นว่า <laughs> เออเขาว่านั่งตอดเงาอยู่ข้างรถนะ <laughs> สมน้ำหน้าคุณ เออเพราะว่านั่งเหงาต่อซอไอ้ฟักเงือกหน้าเงือกหลังอยู่ข้างรถเดี๋ยวขานั่งร้านท่านเอาออก
แม่นบ่นี่ แม่นบ่
แม่นอยู่ครับ
แต่ว่าพวกเต้นของบ่มีหน้าแบบ
แม่นครับ มันไปหุ่นได้ยังไงเดีย ประกับนี่
ก็มีอันนี้
เออ มันไปรุดไปพุ่นได้ยังไง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ